ตบสาวไทยร่วมสักการะย่าโม เอาฤกษ์เอาชัย ก่อนลุยศึกเอเชีย สองพันยี่สิบสาม เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม นายสยามศิริมงคล ผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา และคณะนำนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ทำพิธีบวงสรวง สักการะท่านท้าวสุรนารี เพื่อสร้างขวัญและกำลังใจ โดยนายสยามกล่าวว่า ในปีนี้พี่น้องชาวโคราชได้รับเกียรติเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขัน ซึ่งเราได้เตรียมสนามชาติชายฮอลล์และ เอ็ม ซี ซี ฮอลล์ เดอะมอลล์โคราช เป็นสนามกีฬาหลัก และก่อนหน้านี้เราก็ได้ต้อนรับนักกีฬาทั้ง สิบสี่ ประเทศ ที่พักก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อย ส่วนสนามก็ผ่านการประเมินจากสมาพันธ์วอลเลย์บอลเอเชียเรียบร้อย วันนี้ทัพวอลเลย์บอลหญิงไทยได้มาร่วมกันสักการะย่าโม ที่เป็นวีรสตรีของไทย ซึ่งถือเป็นวีรสตรีที่เป็นแบบอย่างของความกล้าหาญและความแข็งแกร่งของคนไทย เชื่อว่าเหมาะแก่การร่วมอำนวยอวยพร ให้วอลเลย์บอลหญิงไทยทำผลงานได้เป็นที่ประทับใจ ต่อแฟนกีฬาชาวไทย และแฟนกีฬาทั่วโลก สำหรับนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย มีรายชื่อดังนี้ เซตเตอร์ พรพันธ์เกิดปราด ศิริมามานากิจ ตัวรับอิสระ ปิยนุชแป้นน้อย สุภัตราไพโรจน์ บอลเร็ว จรัสพรบรรดาศักดิ์ ทัดดาวนึกแจ้ง วิมลรัตน์ธนพันธ์ หัตถยาบำรุงสุข หัวเสา ชัชชุอรโมกศรี วิภาวีสีทอง ศศิภาพรจันทวิสูตร อัชราพรคงยศ พิมพิชยากกรำ ธนชาสุขสด ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากข่าวสดค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดทุกๆข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Daragossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ